ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ มีจำนวนประชากรสูงวัยเพิ่มมาก จึงต้องมีการดำเนินการเพื่อให้ผู้สูงอายุว่าต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อพร้อมสู่สังคมสูงวัย ทั้งการดูแลสุขภาพกายและใจ มีหลักประกันและความมั่นคงในชีวิต รวมถึงมีส่วนร่วมในสังคม กระทรวงศึกษาธิการสำนักงานกศน.มุ่งเน้นจัดการศึกษาตลอดชีวิตในลักษณะของการเชื่อมโยง หนุนเสริม และต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ผู้สูงอายุ ในการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในมิติของกศน.ตามโครงการ การจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้สูงอายุ สี่ มิติ ประกอบด้วยมิติสุขภาพ การดูแลรักษาสุขภาพกายและใจ มิติเศรษฐกิจ การสร้างรายได้และการออม มิติสภาพแวดล้อม การสร้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม และมิติสังคม การสร้างชุมชนสังคมอบอุ่น ปลอดภัย และการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้น เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาวะที่ดี สามารถดูแลสุขภาพและช่วยเหลือตนเองได้ สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท ทั้ง สิบหก ตำบล ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การส่งเสริมอาชีพ การมีส่วนร่วมในชุมชน ตลอดจนการนำความรู้มาถ่ายทอด เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้
ตอนแรกแม่ไม่มีรายได้อย่างแบบแบบได้มีกิจกรรมอย่างเนาะที่นี่แม่เข้ามาในตรงนี้แล้วแม่ก็ได้รับความรู้จากที่นี่เสร็จแล้วแม่ก็ไปปรับใช้ที่ในบ้านกับเพื่อให้ลูกให้หลานเสริมสร้างอาชีพ
อ๋อ ก็เอาไปใช้ แบบว่าเวลาเราต้องไปซื้อเนาะสวยดอกเนี่ยนะเจ้าเนาะก็ไม่ต้องเจ้าไปซื้อละทำเองได้นะ แล้วก็เวลามีงานศพงานอย่างก็สามารถเอาไปช่วยเพิ่นได้เนาะ
กิจกรรมต่างๆก็จะเป็นกิจกรรมมาจากกศนนะคะ เรามีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นทำบายศรีปากชามเอาไว้สำหรับ งานต่างๆนะคะพิธีต่างๆ แล้วก็ยาหม่องนะคะเป็นยาหม่องสมุนไพร
ก็อยากจะให้จวนเนาะคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาเนาะกศนเนาะเปิ้นมาให้ความรู้อย่างนี้นะเจ้าได้ความรู้มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะเจ้ากับชุมชนของเฮานี่นะเจ้าเนาะ
ก็แม่ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้แล้ว แม่ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้สูงอายุข้างบ้าน หรือว่าในบ้านนี้ที่เขาบ่มีงานทำหรือว่าเขาอยู่บ่ได้ให้เขามาร่วมกิจกรรมในโครงการนี้เจ้า
ขอเชิญชวน ผู้สูงอายุในชุมชน มาร่วมกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เพื่อที่จะได้มีกิจกรรมร่วมกับ ครอบครัวแล้วก็ชุมชนของตัวเอง
สำนักงานกศนจังหวัดเชียงใหม่ โดยกศนอำเภอเมืองเชียงใหม่ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท เพื่อให้ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรม มีสุขภาพที่ดี สภาพจิตใจดี มีรายได้เสริม เป็นการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งทั้งร่างกาย จิตใจ ส่งเสริมการดูแลตัวเองให้ได้ในวัยเกษียณ มีความพร้อมที่จะอยู่ในอนาคตได้อย่างมีความสุข